มาแล้วพี่น้องเลขวิ่งตัวเดียวจากเซียนระยองซองละ เจ็ดหมื่นงวดวันที่ สิบหก กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมงวดที่ผ่านมาของเซียนระยองให้มาวิ่งเก้านะครับผมมันมาเก้าสี่สี่เก้าล่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมแต่ว่าตัวจับคู่ของเพิ่นก็รุดไปนะครับงวดนี้เขาก็มาตามกันต่อมาชมกันใหม่นะครับงวดวันที่ สิบหก กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มาแล้วนะครับเน้นให้ล่างเลยงวดนี้นะครับผมวิ่งหนึ่งตัวเดียวจับคู่ให้สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับผมคันผู้ใดบ่มักว่าชอบตัวที่มันจับคู่ให้เขาก็สามารถเอาไปจับคู่เองได้ขอบพระคุณทั้งเจแดงนะครับที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับขอบพระคุณเซียนระยองที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมมักชอบจังใดพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางก็แล้วกันนะครับผมวิ่งล่างตัวเดียวหนึ่งจับคู่ให้สี่หนึ่งหนึ่งสี่แคปหน้าจอเลยพี่น้องขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีแล้วพบแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ